สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศฮ้อน แต่ว่าเป็นเอ้าๆ เป็นหมกเต่าหมกตุ่นจังใดบุ <laughs> มื้อนี้พากันมาเอาหญ้าบักโมพี่น้อง พี่น้องฮ้องว่าถ่ายบักโมให้เบิ่งแหน่ แม่ลำเภาเป็นจังใด ส่ำใดแล้วว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพากันมาเอาหญ้าบักโม ร่วมด้วยช่วยกัน ธุรกิจครอบครัว <laughs> โอ้ แม่น้อย เย่งตังหา <laughs> น้องปุ๊บปั๊บ เถ้าแก่น้อย หรือว่าตู้แหล่ ได้ย้อนคักเด้อพี่น้อง เอ้ย ได้ย้อนคักพุ้นน่ะ เฮ็ดก็เป็น เฮ็ดซอยกันกับแม่เพิ่น ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนเนาะ น้ำยามกินยังกินนำกันเนาะ ได้ย้อน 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 ครับผม โอ้ บักหลาก็ได้ น้องโจนก็ได้ย้อนคือกัน น้องโจนก็ได้ย้อนคือกัน พากันมาเอาหญ้าบักโม กำลังงามเนี่ยแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันทันได้เอาหญ้าออก คลองสุดท้ายแล้วล่ะ คลองสุดท้ายแล้ว กำลังงามบักโมเฮาก็ได้ นี่ เพื่อพี่น้องใกล้ๆ มาเยี่ยมมายาม สิได้กินนำกันตั๊ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้ไปยามกัน เฮาก็ถือโอกาส อยู่นำสวนบักโมนี่แหละพี่น้อง มันจะบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ปวดเอวอย่างเดียว <laughs> มาทางเพียนพอทราย โอ้โห ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ ปะทั่ว คุณโจรมาแต่ไสเนาะ <laughs> คือบ่เฮ็ดนำหมู่พอ
โอ้ย เฮ็ดหลายกว่าหมู่เด้
หมู่เฮ็ดเวียกคือมานั่งเล่นกับลูกน้องอยู่นี่
เสียมซ้ำๆ นี่บ่มักจกโลด จกถุย ย่อมได้เปรียบเนาะลาง ไปบ่เมื่อยเด้ บักด่างได้เมื่อยไหม บักด่างมัน
เพื่อน โอ้ย หำเอ้ย
หาหน่อย นี่ มันเป็นดอกไป บักโม พาพี่น้องเบิ่งไป เป็นดอก
บักโมน่ะบ่ทันเป็นดอก ดอก
เนี่ย
กำลัง กำลัง
ฮะ
มันน้อยอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นดอกน่ะ บักแตง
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 มันมีจักแตง
มีบักแตงอีหลี กับบักแตงจริง แล้วก็บักถั่ว
เอาบักแตงจริงกับบักแตงอีหลีมันแตกต่างกัน
มา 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 พาพี่น้องไปเบิ่ง มื้อวานคือจังกัน อันซักข้างบักถั่วอยู่
อาสันล่างเฮา
คือว่าเจ้าของไปเรียนมาตั้งแต่เมืองนอกเมืองนาสะดอกหว่า ได้สูตรมาแต่เมืองนอกเมืองนา
มา พี่น้องไปเบิ่ง มาล่าง
ไป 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 พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เพราะว่าบ่มีแต่บักโมเด้พี่น้อง มีบักแตงกิ่งนำ แล้วก็บักถั่วพร้อม มื้อวานนี้ เอ้า หลุมนี่คือโซโวอยู่ คือบ่เอามาใส่ เห็นบักแตงอยู่หั่น เบี้ยมีหลายอยู่ เอามาใส่ พุ่น พุ่น เสียหญ้าออก แต่ว่าคันมาเอาหญ้าแล้วมื้อนี้
มันสิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่
แม่น นี่กลางๆ นี่ทรงเป็นหนาๆ อยู่นะพ่อ
มาปั่นบ่ถืก
เราปั่น พ่อจิ๋วเรามา
เสี่ยจิ๋วมาปั่น
เสี่ยจิ๋วเรามาปั่นไว้ให้ ซุมนี้ก็พากันมาเอาตั้งแต่อยู่นำร่องมันจักหน่อย
มาเล็มทางข้างมันออก
แม่นมัน
โอ้ นี่ติบักแตง
นี่บักแตง พุ่น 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 ไปเบิ่งคลองบักแตงพุ่น ไป ไปเบิ่ง อันนี้คลองบักโมพี่น้อง คลองบักโมมีจักคลอง คลองบักโมมี 10 คลอง อันนี้คลองบักแตงพร้อม คลองบักถั่วพร้อม ไปเดิน เดิน เดิน พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบักถั่วกับบักแตงกิ่ง โอ้ย บักโมร่องนี่งาม นี่ นี่ ร่องนี่งามนี่ งามกว่าหมู่อีหลี แตกแล้ว ร่องเทิงๆ พุ่นมันแห้งติเหรอ แต่ว่ามาร่องนี่เดี๋ยวบักโมงามแล้วนี่พี่น้อง พี่ บักโมร่องนี่ พี่น้องเขาว่าถ่ายบักโมเบิ่งแหน่ เป็นไงเนาะ บักโมปลูกไว้งามไปว่าซั่น งามแล้วพี่น้อง กำลังงาม บักโมใกล้สิได้กินแล้วล่ะ กำลังเป็นดอก เอาเจาะแล้ว มาร่องพี้มันบักแตงกิ่งบัดนี้ บักแตงกิ่งแฮงงามคักบัดนี้ เป็นหน่วยแล้วเด้ แตงกิ่งน่ะ นี่ เป็นหน่วยแล้วนี่พี่น้อง เพิ่นออกซ้อมออก นี่เป็นหน่วยแล้ว หน่วยเอาเจาะไอ้แจ๊ะแล้วดอกแตงกิ่งน่ะ จักหน่อยก็ได้ตำแล้ว ตำใส่อันนั่นเนาะ เพิ่นว่าตำบักแตงกิ่ง ตำใส่ใบมะขามอ่อน มันเป็นหน่วยแล้ว บ่เห็นติ
บ่ได้เฮ็ดนำหมู่มื้อวานนี่
มื้อวานนี่พ่อตายเราบ่ได้เฮ็ดนำหมู่
วานบ่ได้นำหมู่ แต่ว่าก็มานำหมู่อยู่
มานำหมู่
มานำหมู่
เอาเป็นหน่วยเลยดิลูก
ใช่ล่ะ
เอาใส่ล่ะจังได๋ มีตัวเขียวพี่มาทางพี่ นี่เด้ก็หน่วยบักแตงต้น
นี่ นี่ นี่
นี่จังซี่เป็นหน่วยแล้วเด้อนั่นน่ะ เป็นซ้อมดอกเป็นหน่วยแล้ว
ต้นนี่ไหม
จังซี่ก็เป็นหน่วยแล้ว หน่วยบักแตงกิ่ง
นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่
หน่วยมันเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆ แล้ว
เป็นหน่วยแล้ว เมื่อวานมานำหมู่อยู่ บ่ได้เฮ็ดนำหมู่
เพิ่นค่าเฮ็ดข้างบักถั่ว เพิ่นเฮ็ดข้างบักถั่ว เพิ่นสูตรเพิ่นเรียนมาแต่เมืองนอกเมืองนาพุ้น เพิ่นว่าบ่ต้องอันนี้ดอก ข่อยเรียนมาว่าซั่น ข่อยไปเรียนมาแต่เมืองนอก มาว่าพี่น้องเฮาไปเบิ่ง สมกับมาแต่นอกแต่นาบ่ว่าซั่นดอก ผู้หลายบักแตงมันหน่วยแล้ว
เอาพี่ เอาพี่ พาอาจารย์ล่างออกมาข้างนอก
หน่วยเพิ่นเอาป่องแป้งอยู่ หยังลูก หยัง เออ ดอกนั่นเดี๋ยวจะแม่พาไปเบิ่ง แต่ตอนนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งบักถั่ว บักถั่วก็มีเด้อพี่น้อง บักถั่วแล้วก็บักแตงค้าง โอ้ นี่เพิ่นสักค้างบักถั่วเนี่ย โอ้
สักหลัก
นี่ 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 นี่
เอาหลักแหลมหลักสักพี่น้อง นี่ครับแล้วก็เชือกฟาง
เอา
เชือกฟางธรรมดาเฮา เชือกฟางธรรมดาเฮานี่ล่ะ ก้อนละ 10 บาท ดึง
เห็นบ่นี่พี่น้อง แม่ลำเภาเหลียวบ่เห็นเด้นี่
เอ๊ะ
อันเท่าคือมืดแท้ นี่ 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 โอ้โห เอาเชือกฟางเฮ็ดเป็น
ผูกเชือกหย่อนลงมา
ผูก
แล้วก็เอาเสียบลงขี้ดินเลยพี่น้อง แล้วก็พันยอดขึ้น
เอาเสียบลงใส่ ถ้าสองต้นเฮาก็เอาเชือกสองเส้น
แม่นๆ คือลักษณะว่าพันยอดขึ้นเลย พันยอดขึ้น สองมื้อเฮามาเบิ่ง
เฮาก็ให้มันเกี่ยวขึ้นนำหลักมันนี่ล่ะแม่นบ่
เกี่ยวขึ้นนำเชือก
โอ้ เกี่ยวขึ้นนำเชือก เพราะว่าเอาหลัก เอาเชือกฟางจองไปเลย จอง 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 เพิ่นว่าบ่ เอ้า คือเฮ็ดจั่งซี้มันสิดีบ่ซั่นดอก เพราะแม่ลำเภาตะกี้พากันไปตัดต้นติ้วพุ้นเนาะ มาเฮ็ดค้างบักถั่ว แต่อันนี้อาจารย์ได้แล้ว ว่าเฮ็ดจั่งซี้มันสบายกว่า
สองมื้อพันยอดขึ้น สองมื้อพันยอดขึ้น เราสิขึ้นนำเชือกเองแล้วดอก
นำเชือกไป
เฮาก็มันเบิ่ง
บ่ นี่ดอก ข่อยไปเรียนมาแต่นอกพุ้นว่าซั่น เพิ่นว่า
มันจั่งบ่ได้ตัด บ่ได้ตัดไม้ยาก มันจั่งบ่เมื่อย คือข้อดีเวลาเฮากู้เฮาก็ดึงขึ้นเลย เวลาเฮากู้เฮาก็ดึง
โอ้ ม้วนๆ สามารถที่สิดึงขึ้น แม่น แล้วก็
หรือเฮาสามารถ เฮาอยากปลูกอีก เฮาก็จับอันนี้ ดึงจึ๊ดขึ้น เฮาก็หูดออกไปเลย อันนี้เฮาก็เอาไว้นี่หม่องเก่า
เอาไว้นี่
เอาไว้นี่
ไว้นี่ เฮาก็หื้อแต่นี่มันหนีแล้วเฮาก็ แม่น ปลูกเอาใหม่ก็ได้
เฮาหลกแต่ต้นบักถั่วเฮา บักถั่วแตงเฮาที่ว่ามันเบิดอายุการเก็บเกี่ยวแล้ว เฮาก็หลกต้นมันขึ้น บาดที่นี่เดี๋ยวมันพอมันแห้งปั๊บ เฮาก็หูดออกจากนี้เลย
โอ้
เชือกฟางเฮาก็ไว้หม่องเก่า
โอ้ หูดขึ้นก่อไว้
แม่น อันนี้เฮาก็บ่ต้องรื้อก็ได้ เฮาก็สามารถ
โอ้
แต่ว่าคือ
ติดตามต่อไปเด้อว่า ครับ สิสมกับไปเรียนมาแต่นอกแต่นาบ่เนี่ย
คือเรียนลักจำ คือเฒ่าแก่อยู่ทางอิสราเอลเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ ก็เลยว่า เออ ลองมาประยุกต์ใส่กับบ้านเฮา หรือพี่น้องเฮาผู้มีไอเดีย แต่ว่าส่วนมากบ้านเฮาเพิ่นสิปลูกกับด่าง
ว่าด่างก็มีเนาะ
แม่น
พ่อไหมเราก็ปลูกใส่ด่าง
แม่น แต่ว่าด่างนี่คือเพิ่นบ่ได้พันยอด คือเพิ่นสิใส่มือขึ้นเกาะขึ้นไปเลย
เกาะขึ้นไปมันก็สิง่ายไปคนละอย่างเนาะ
ง่ายไปคนละอย่าง อีกแบบ แต่ว่านี่คือต้นทุนประหยัด
ประหยัด
นะครับ
เบิดอยู่ดอกอัน
50-60 บาท
60 บาท เชือกฟางเบิด 60 บาท
50 บาท เบิดห้าก้อ คือคันเฮาปลูกเดี่ยวก็บ่เป็นหยัง เฮาปลูกคู่ เฮาก็ จ้ะ คือแทงคู่จังซี่นะพี่น้องนะครับ พาพี่น้องเฮาเบิ่ง นี่คือบักถั่ว
แทงคู่
นี่คือบัก
พอเฮาปลูกคู่
ใส่
ใส่ อิหยังลูก โอ้ ดอกเพิ่น โอ้ เพิ่นว่าอยากให้มาเบิ่งหมากนี้ มันเป็นนี่แล้วว่าซั่น เพิ่นว่ามันเป็นหมากใหญ่แล้วว่าซั่น บักแตงกิ่ง ใส่ลูก พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัว โอ้ พุด ใส่ลูก ใส่ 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 โอ้ อันนั้นมันต้นน้อยมันลัง <laughs> โอ้ย หมู่เขาก็คือยังใหญ่แล้ว อันนี้บ่นบักเล็กหรือนี่ บักใหญ่เป็นตาย้านคักๆ นี่ บักเล็ก ใส่ โอ้
คือเราสิขึ้นแบบ
มื้อวานนี่ มื้อวานบ่ทันโกโดเนาะนี่
ต้นนี้สมบูรณ์
ต้นนี้สมบูรณ์กว่าหมู่ ขึ้นเกี่ยวขึ้นนำหลักแล้ว
เกี่ยวขึ้นนำหลัก ปลูกง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ นะครับ แล้วก็มันบ่ได้มีพิธีรีตองหยังลำบาก เขาก็ดึงสักหลักธรรมดาไป
อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง
ไปประยุกต์ใส่เบิ่ง
แม่น ลองเบิ่ง
ก็คือจั่งผมไปจำไปจื่อมาทางไกล เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน แต่ผู้เพิ่นหลายๆ คนเพิ่นอาจสิปลูกอยู่ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ปลูกแค่ข้าง
แม่น
ผู้ใดมีป่าก็ไค
ข้างเพิ่นก็สิว่ามัน มือมันจั่งสิได้เกี่ยวไปหลาย
ขึ้นคือกันเบิดเลย
บ่ มือ
พอเราขึ้นปั๊บ เฮาไปจังซี่ได้บัดนี้
โอ้ เพิ่นเอาไปนำเฮานี่
เนี่ย คันยาวเขาอีก ปล่อยให้ลงกลับขึ้นมาอีก
โอ้ เจ้าก็ลงกลับลง
แม่น
เอา โอเค แต่ว่า
กลับลงมาอีก
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น้องลางคนก็เคยเฮ็ดอยู่ดอก ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า เอ้า ก็ดีเด้อล่ะอาจารย์ต่าย เพิ่นก็สิว่าเนาะ
อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งผลงานการปลูกแตงโมกับบัก
โอ้ย แม่พ่อ
ถั่ว บักแตงเหยียบบักแตง
โอ้ โอ้ย เหยียบเขี้ยบักแตง
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ